Technology.
ไปลงนู่นดีกว่า
ได้เวลาแล้วไอ้เหี้ยรูตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
I see.
ไปลงจริงโอ
มันมีแต่ skill แบบ
จริงมึงอย่าไปกลัวไอ้สัตว์เนี่ยพวกมันกลัวกันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเห็นไหม
เออนะ
ไปเลย
โอ้ยใครดีใครได้
ไปเลยไอ้เหี้ยใครดีใครได้ไอ้สัตว์กลัวแค่นี้แหละ
ผมว่าผมไม่น่าจะดีว่ะ
วิ่ง วิ่งออกมา วิ่งออกมากูได้ปืน กูกูไม่ได้ปืนเลยเฮีย
ไอ้กูดักกูดักกูได้กูดักควายได้กูดักควายได้
ต่อยแม่งทุกตัวเลยสัส
ไอ้กูดักมันได้ไว้ทุกคน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
From another.
อ่าโดนต่อยล่วงลาก่อนทุกคน อึ๊บ อึ๊บ
My shield.
<laughs> ต่อยทะลุโลไม่ได้ <laughs> อุ้ย
เฮียเฮียเฮียตบกูเต็มตบกูเต็มตบกูเต็มเลย
โอ้ no
ผมต่อยไปตัวนึง
โอ้ใครมาช่วยฉันไอ้เหี้ยใครก็ไม่รู้ตรงนี้
โอ้โห เอาอะไรมารอดอ่ะ
เดชอนแอดเม
Planting fences. The circuit is complete.
วิ่งไปปั๊มกล่องเนี่ย
เอ้ย
Just up my shields.
โอ้ อุตส่าห์ยิงไปตัวหนึ่งแล้ว
มาแล้วน้อง
skill เฮีย
ไม่น่าลงตรงนี้ตรงนี้พี่ในนี้ในนี้
I defeated
ปั๊บปั๊บปั๊บ
หลัง
We're one step out of energy ammo.
ไอสัตว์กระสุนหมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
เอาอันนี้บัตรเท้าเหรอขอโทษ
ดึงผมได้ ดึงผมได้
โอ้ยมันแง้มประตูอีเหี้ย
อย่าอย่าอย่า
โอ้ย
ไอ้บัตรเท้าอย่าไปยิงบัตรเท้า
ปัง
ปล่อยมาก่อน
หลังเข้าพี่หลังเข้าแตก
เอ้ยกูได้คิวเว้ย
อุ้ยมาอีก
ตรงนี้ มาอีกแล้วนะตัวหนึ่ง
Wings nearby.
ตรงไหน
Fence deployed.
มึงเข้ามาดิสัตว์แค่นั้นแหละเข้ามา
มันเข้าไม่ได้มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้า อยู่นอกอยู่นอก
โอ้ my god ไอ้เหี้ยตัวแก๊ป
ไม่ลงแล้วนะตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เชียร์แล้ว กี่ตีเนี่ยไอ้เส้น
แตก ลงหนึ่ง
หมายถึงกี่คน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูจะตายเหี้ย
สองตัวข้างในอะ ตรงกระไดพี่เห็นปะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Let's check survey beacon out there.
หัวแตก
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูดาวแทนไอ้สัตว์
เอาอะไรมึงตายได้ไงอ่ะ
มันยิงส่วนเข้ามา
ดึงดึงเลยดึงเลยดูร้องให้ร้องให้ร้องให้
โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์
กำลังมาช่วย
ระวัง
เอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เข้าเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อุ๊บ อุ๊บ
มาดาว
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
ไอ้เหี้ยทำไมอยู่ดีมันจะตาย
เอาลอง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 
มึงเข้าใจอารมณ์ไปอ่ะแม่งเสียเสียเพื่อนร่วมรบไปอ่ะไอ้เหี้ยอารมณ์นั้นเลยไอ้เหี้ยกูอ่ะ
กูโดนยิง
ตรงไหนอะ
อ่าวางโล่ไม่ได้ด้วย
ใครเขายิงกันวะข้างล่างมันคือใคร
ลงท่อมา
โอเคมึงยิงเหรอ
ไม่มันนะยิงกู
โอ้ยเต็มเลย เดี๋ยว
บ้านบ้านบ้านในบ้านในบ้านเต็มเลย
มีใต้ท่อมีใต้ท่อใต้ท่อ
ตายหนึ่ง
อะไรอยู่อะไรเงี้ย
ว่า
ตรงไหนพี่
ไอ้เหี้ยปิดประตูดิปิดประตูปิดประตู ปิดได้ปะ
ปิดไม่ได้
ปิดไม่ได้ไอ้สัตว์
ปิดไม่ได้
เออสวย
เฮ้ย
กูกูเอง
They shot at me.
แตก
ยิงไงยิงไง
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เฮ้ยไอ้เชี่ยกดปืนผิด
มวยอะหมัดมวยไอ้เหี้ยนั่นแหละ
เออ
เฮ้ยคนนี้คิวลีดเดอร์เหี้ยเท่
ไปง้างอติออกมาเฉย ซ้ำรัวๆเลย
น็อก โอ้โหไอ้เหี้ยกูน็อกเอาดิ
ต้องการช่วยเหลือ
ยิงได้ ยิงหน่อยนะครับ
ช่วยพี่
ตรงนี้
ชุบพิษก่อนเลยไหม
ยิงไว้
จะได้คนมาช่วยเยอะไอ้เชี่ยไม่ได้เก็บแล้ว
ตาย บ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
อ๋อมันมันมีปืนสายฟ้าป่ะเกม
บ้านบ้าน
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูเปลี่ยนของปัญญาอ่อน มันออกประตูมาแล้วอะ
แตก จะตายแล้วจะตายแล้ว
มันดาวใช่ไหม
ไม่มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วใกล้แล้ว
ต่อย
หมดยังอ่ะ
สวย
แม่งเลย
เกือบตายไอ้เหี้ย
ปะเนี่ย
เรามาช่วยเรามาช่วย
หลังหิน ไม่ตายอะไรสัตว์ ตาย
หมดยัง
ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดมันน็อกอยู่
ข้างหลังมาเหรอวะไม่ใช่นี่หว่า
ไอ้โดนคริปโตไอ้เหี้ย
โอ้ยโดนโดนจากไหนวะ
เฮ้ยข้างหลัง
หลังใคร
หลังกู
ยิงตาย
น็อก คริปโตร่วงคริปโตร่วงสวย
ยิงได้หมด
ตั้งโลกกันไว้ให้
สวยแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยมาลุย
เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
เหมือนกัน
ควยแล้วไอ้เหี้ยควยแล้วไอ้สัตว์มาดิ
เอ้ยมันยิงทะลุไม่ได้เหรอไว้
ควยแล้วมาดิควยแล้วควยแล้วควยแล้ว เอ้ยเอาดิเอาดิ
โดนเตะ
หมดยังอ่ะ
มาดิ
ตาย
หมดยังหมดยังหมดยังเห็นระหว่างนี้มันยิงกันอยู่อะเราไปแจมกัน
น็อกหนึ่ง
ก็แตก
ล็อกหมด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 
ตายเลย
ตายหมดเลย
มันตายเลยเหี้ยโคตรเท่
เฮ้ยกูเป็น kill leader สัตว์
เฮ้ยจริงปะ
จริงพี่
ไอ้เหี้ยมึงหล่อสัตว์เลยวันเนี้ย
พี่ก่อแตกก่อแตก
หมดเหี้ยลูกหมดไปไทย หลังกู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  เฮ้ย
ตาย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 
ตายหมด ไอ้เหี้ยนี่มึงจะเอา
ตรงนี้ตรงนี้
damage ไหนสัตว์ซ้ำกูจังเลย
โอ้
เฮ้ย
ยหวยเอ้ย
โอ้ no เออเมื่อไหร่กูดูเพื่อนได้วะตอนนี้ไง ข้างบนตึกข้างหน้ามึงมีไอ้พีท ตึกเนี้ยมึงอยู่เลยมันอยู่บนสุด
ไอ้เหี้ยบนบนบ้านมีนะพี่
อ๋อมันต้องยิงข้างล่างนี่หว่าแก๊ส
อ้าวกูไม่ใช่คิวได้อีกต่อไป
ว้ายเหี้ยเอ้ย
มานะ พี่ชายผม ผมอยู่ในวงแล้วอ่ะพี่
เออเหลือสี่ตีสุดท้าย
สีตีมันตึมด้วยสัตว์
ไม่ได้ยิงไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
เออ
ตายสัตว์